สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rosy Moonshine Tarot นะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กับคลิป Random Message เช่นเคยในหัวข้อ เหล่านางฟ้าทนุถนอมคุณที่สุดนะคะ อืม ก่อนอื่นเลยแพรต้องขอขอบคุณทุกทุกการสนับสนุนเนาะ การกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆนะคะ เป็นกำลังใจให้แพรแบบทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยนะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถเลื่อนลงไปดูรายละเอียดได้ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ มา อ๋อ แล้วก็อันนี้เป็นคำทำนายทั่วไปที่ไม่เจาะจงผู้ใดนะคะ เพราะฉะนั้นกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ มาคราวนี้เอาจริงแล้ว <laughs> เอาจริงแล้วนะคะ เรามาเช็คกันก่อนว่าตัวคุณนะคะ พลังงานของคุณที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง หรือว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์ชีวิตประมาณไหนนะ มาเราจะมาเช็คกันก่อน ขอให้ครูรู้ครูบาอาจารย์นะคะ Angel นางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ Spiritual Guide ต่างๆของคุณนะคะ ที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ช่วยเปิดทางด้วยนะจ๊ะ เออ ประมาณนี้ มา เรามาดูกัน ดูกันสักทีว่าพลังงานของคุณตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง อืม มา เริ่มเลย เก้าไม้ <laughs> เออ เออ เอาสิ เก้าดาบ เก้าไม้ เก้าดาบนะคะ มาอะไรอีก อืม สี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็ห้าเหรียญนะจ๊ะ แล้วก็สามเหรียญจ้ะ เอ้ย สามถ้วยจ้ะ คุณพี่ sorry สามถ้วยนะจ๊ะ คุณพี่ แล้วก็ห้าไม้เท้านะคะ แล้วก็อัศวินถ้วยนะจ๊ะ ปิดท้ายด้วยอะไร Queen oh no King นะคะ King ถ้วยนะจ๊ะ อ่ะ ใต้สำรับแอบดูนิดนึง เป็น Hangman นะคะ โอเคมาเรามาเริ่มกันนะคะ <laughs> ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วว่าเราเปิดมาด้วยอะไรเอ่ย เก้าไม้เก้าดาบต่างๆนะคะ มันบ่งชี้ว่าตัวคุณหลายคนนะคะ ก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ อืม มันเป็นช่วงพีค เหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะพบเจอกับเรื่องที่ทำให้รู้สึกเครียดหรือรู้สึกเหนื่อยหน่าย รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกหนักอกหนักใจนะคะ หรือว่าเป็นปัญหาที่แบบแก้ไม่ได้ คิดไม่ตกอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นเรื่องที่แบบว่าเออจัดการเท่าไหร่อ่ะ มันก็ไม่สำเร็จสักทีอะค่ะคุณพี่ แบบมันจัดการเรื่องนี้ให้มันออกไปจากชีวิตให้มันจบบริบูรณ์อะไม่ได้สักทีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ซึ่งมันเป็นเรื่องในอดีต นั่นหมายความว่าคุณน่ะผ่านสถานการณ์นั้นมาแล้ว ผ่านจุดพีคนั้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้มันเป็นจุดที่กำลังถูกปรับสภาพให้มีความลงตัวมากขึ้น อืม คือคุณน่ะเจอจุดที่รู้สึกว่า เออ โอเค ฉันลงตัวกับจุดนี้แหละ ฉันใช้ชีวิตแบบนี้แหละ ฉันทำแบบนี้แหละ ฉันอยู่แบบนี้แหละ อยู่กับคนแบบนี้แหละ อยู่กับสังคมแบบนี้แหละ ดีแล้ว อืม เหมือนกับว่าเจอจุดที่เรา settle down ได้แบบว่ามีความแบบลงตัว มีความแบบว่า เออ อยู่แบบนี้แหละ อยู่ได้สบายใจ ปลอดภัย อะไรอย่างนี้นะคะ อืม แล้วก็คุณรู้สึกว่าเราอะผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวด หรือว่าผ่านความแบบยากลำบากอะไรมามากมายแล้ว เพราะฉะนั้นตัวเราในตอนเนี้ย ต่อให้เจอปัญหาอะไรเข้ามาอีกอะ เราเชื่อว่าตัวเองอะจะสามารถจัดการกับมันได้ เออ ต่อให้จะเจอ เอ่อ คำพูดของคนที่บั่นทอนจิตใจ หรือว่าไม่ได้เป็นพลังงานบวกกับเราอะ เออ ไม่ได้เป็นพลังงานในทิศทางที่บวกกับเรา แล้วก็ เอ่อ หรือว่าเจอคนที่ตั้งใจจะแบบพ่นพลังงานลบใส่เราเลย เออ แบบด้วยความตั้งใจอะ เราก็เชื่อว่าตัวเองอะมีความสามารถที่จะรับมือได้แล้วในตอนนี้ เพราะว่าเราเจอจุดหนักๆมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ตัวคุณในตอนนี้มีความเชื่ออย่างสุดหัวใจนะคะ ว่าเราอะทำตัวเองให้ดี ทำพลังงานตัวเองให้สูง แล้ว เอ่อ ทำความถี่สูง แล้วก็รักษาระดับพลังงานตัวเองอะ ให้มันแบบ ให้มันอยู่ในระดับที่ดีอยู่เสมอ ให้มันสวยงามอยู่เสมอ อะไรอย่างเงี้ย มองโลกในแง่ดีต่างๆ หรือว่า เอ่อ ไม่ได้คิดร้ายกับใคร ไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยพลังงานลบออกไป ไม่ว่าจะเป็นในหนทางใดก็ตาม อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นคิดลบ หรือว่าพูดอะไรที่เป็นเชิงลบ หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นการกระทำเชิงลบ อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ทำอะ เพราะฉะนั้นคุณน่ะก็มีความเชื่อว่าการที่ฉันน่ะทำทุกอย่าง แสดงออกทุกอย่าง ส่งออกพลังงานจากร่างกายนี้ จากดวงจิตนี้ ด้วยความเป็นบวกอะ เออ ด้วยพลังงานที่ดีอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันจะได้รับกลับมา มันก็ต้องเป็นอะไรที่ดีอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะคะ อืม คือคุณน่ะมีความเชื่อสุดๆว่าฉันน่ะดีพอแล้วก็คู่ควรที่จะได้รับแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นแหละ อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความวุ่นวายของโลกภายนอกอะ มันจะทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ต่อให้คุณจะรับรู้หรือไม่อะ คือคุณรู้อยู่แล้วว่าโลกภายนอกในตอนเนี้ยสถานการณ์ต่างๆมันเป็นยังไงอะ เออ แบบว่าเปิดทีวีมาเรารู้แล้วว่าทิศทางข่าวส่วนใหญ่อะ มันจะ มันจะเอาเนื้อหาแบบไหนมาเล่นน่ะ นึกออกไหม เออ เพราะฉะนั้นคุณหลายคนก็ จะปกป้องตัวเองจากสิ่งเหล่านั้น คุณอาจจะแบบว่าไม่ดู ไม่ค่อย ไม่ค่อยดูทีวี หรือว่า เอ่อ ไม่ค่อยเข้าสื่อ social อะไรเงี้ย เราอาจจะอยู่ในสื่อที่เราสามารถควบคุมได้ว่าเราจะรับสิ่งไหนเข้ามาสู่ตัวเองบ้างอะไรเงี้ย เออ รับข้อมูลไหนเข้ามาบ้างอะไรอย่างงี้ คุณจะเลือกดูเลือกเสพแค่สิ่งที่รู้สึกว่า เออ อันเนี้ยมันดีพอ มันเป็นพลังงานที่ดีพอที่จะเปิดให้ตัวเองได้รับสิ่งนั้นเข้ามา เออ ได้รับรู้สิ่งนั้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม เพราะฉะนั้นตัวคุณน่ะ ต่อให้สถานการณ์รอบข้างคนอื่นใกล้ชิดอะ จะมีชีวิตที่วุ่นวาย วุ่นวือแค่ไหนอะ แต่ตัวคุณน่ะจะยังมีชีวิตที่สงบและก็เย็นสบายได้นะคะ อืม มันเป็นประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ ตัวคุณหลายคนในช่วงนี้ก็มีความเป็นไปได้อีก เนื่องด้วยว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองอะส่งพลังงานที่ดีออกไป ดังนั้นน่ะค่ะ คุณก็จะดึงดูดอะไรที่เป็นพลังงานที่ดีเข้ามา อืม ไม่ว่าจะเป็นผู้คน ข้อมูลข่าวสารข้อความ เอ่อ energy ต่างๆ หรือว่าความโชคดีต่างๆ เออ อะไรที่เป็นเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะดึงดูดเข้ามา คุณอาจจะได้พบเจอเพื่อนใหม่ ผู้คนหรือสังคมที่แมตช์กับพลังงานของคุณในตอนนี้มากขึ้น อืม เพื่อนที่แบบว่า toxic อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ ไม่มีแรงจูงใจอะไรที่จะมายุ่งกับคุณนะ เออ หรือว่าเขาอะก็จะถูกดึงดูดไปใน ในสิ่งหรือผู้คนที่เป็น energy เดียวกับเขา อืม แล้วเราก็จะดึงดูดแค่คนหรือว่าสิ่งที่เป็น energy เดียวกับเราเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ แพรอยากจะบอกว่า สำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงเนี้ยมันก็มีความเป็นไปได้สูงมากอะที่คุณจะเจอใครเข้ามาที่แบบว่าถูกดึงดูดเข้ามาด้วยพลังงานที่ดีของคุณน่ะค่ะ อืม แล้วแพรก็มองว่ามันไม่ใช่คนเดียวนะ หมายถึงว่าถ้าใครที่เป็นคนทำงานกับสื่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ พลังงานที่ดีของคุณน่ะจะดึงดูดผู้คนที่พลังงานดีเหมือนกันเข้ามา คุณอาจจะไม่ค่อยได้รับคอมเมนต์เชิงลบหรือคอมเมนต์ที่แบบด่าสาดอะไรเงี้ย เออ มันจะไม่มีนะคะ มันจะมี มันก็อาจจะมีแค่อะไรนิดๆหน่อยๆที่หลงมา แต่ว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ จะ จะเป็นคอมเมนต์ที่เป็นพลังงานบวกเนาะ แล้วก็ต่อให้เจอคอมเมนต์ที่เป็นพลังงานลบจริงๆอ่ะ คุณก็จะรู้สึกแบบอิหยังวะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกสนใจอะไรมากมาย เออ คุณจะปล่อยมันทิ้งไปนะคะ อืม ใช่ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ตัวคุณในตอนนี้คือพลังงานดีมากๆนะคะ แพรมองว่าการรักษาระดับพลังงานให้เป็นบวกของคุณหรือรักษา รักษาพลังงานที่ดีของคุณนะ มันเป็นอะไรที่อยู่ในระดับที่เสถียรมากๆแล้วอะ อืม เพราะฉะนั้นแบบ มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรที่ดีมากๆอะค่ะ เออ คือคุณไม่ต้องห่วงว่าคุณจะจมดิ่งแบบอารมณ์ดิ่ง ความรู้สึกดิ่งลงเหวอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูมันจะเกิดขึ้นได้ยากมากๆกับตัวคุณในตอนเนี้ย อืม ต่อให้เจอเรื่องไม่ดีในชีวิตก็ตามอะ คุณน่ะจะทำความเข้าใจกับมัน แล้วคุณก็มีพื้นฐานการมองโลกในแง่ดีอยู่แล้ว แล้วก็รู้วิธีการดูแลพลังงานตัวเองให้เสถียรให้อยู่ในระดับที่ดีอยู่เสมออะไรเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นแพรรู้สึกว่าสิ่งต่างๆในโลกภายนอกอะ ต่อให้มันจะวุ่นวายมากแค่ไหน หรือว่ามีเรื่องแย่ๆอะไรเกิดขึ้นใกล้ตัวคุณมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่สามารถสร้างพลังงานลบให้กับคุณได้ หรือว่าไม่สามารถดึงคุณให้ดิ่งลงสู่พลังงานความถี่ต่ำได้อีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นตัวคุณในตอนนี้ก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ คุณจะรับรู้ได้เองเลยว่าแบบเออเนี่ยฉันน่ะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาทั้งนั้นเลย ผู้คนเอยอะไรเอยมันก็แบบเหมือนทุกคนพลังงานดีกันหมดอะ เออ เราจะรับรู้ได้แบบนั้นนะคะ นี่ก็คือ energy ของคุณที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นั่นเองนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเออมันตรงนะก็ไปฟังกันต่อ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เท่าไหร่นะคะ ก็สามารถไปเลื่อนคลิกดูคลิปอื่นในช่องของแพรวได้ เพราะว่าคุณน่ะเข้ามาแบบเข้ามาเจอช่องแพรวแล้วใช่ไหม ก็อาจจะมีคลิปอื่นที่เป็นพลังงานที่ตรงกับคุณอะไรเงี้ย เรียกคุณให้เข้ามาดูเนาะ หรือว่าเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่ ไม่เข้าใจอะไรเลย หรือว่ารู้สึกว่ามันเกิดพลังงานลบในการพูดของแพรว หรือว่าที่แพรวอ่านมาทั้งหมดเมื่อกี้ มันรู้สึกว่ามันคัดค้านหรือในใจอะมันเกิดพลังงานลบอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้คุณไปเลือกดูช่องอื่นได้นะคะ ช่องอื่นที่เขาพลังงานจูนกับคุณได้ดีอะ เออ แบบที่ว่าคุณดูแล้วมันจะไม่เกิดพลังงานลบอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นหมายความว่าคลื่นของเขาอะมันจูนติดกับคุณนะคะ หรือว่าอยู่ใน เอ่อ ระดับที่แบบใกล้เคียงกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะลิงก์กับช่องนั้นๆมากกว่าอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ มาเรามาต่อกันนะคะ จักรวาลนะ เหล่านางฟ้าด้วยแหละ อืม กำลังแบบเขาแบบทะนุถนอมคุณมาก อืม เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาดูกันว่าเขาจะบอกอะไรยังไงกับเราบ้างนะจ๊ะ ไป สามเหรียญค่ะ คิงดาบ หนึ่งถ้วยนะจ๊ะ สี่ไม้เท้าขึ้นอีกแล้ว เด็กถ้วย แล้วก็สามถ้วยขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ คิงถ้วยค่ะคุณพี่ ถ้วยเยอะเหมือนกัน ว้าย ปิดจบเป็น The Sun ค่ะ โอเค งั้นคลิปนี้น่าจะสั้นแล้วล่ะ แพลคงจะไม่เปิดยกสามแล้วนะคะ เขาปิด The Sun แล้ว แพลก็ไม่มีอะไรจะพูด โอ้ ใต้สำรับเป็นสองถ้วยน้องเหมียวสองตัวนะจ๊ะ น่ารักสุบสุบอะแก แพลจะทำยังไงให้แบบว่าไพ่ใต้สำรับ อ่ะ แพลเอามาแปะตรงนี้ได้ไหมล่ะ แล้วแพลก็ขยับ โอเค เบียดกันหน่อยนะลูก น้องเหมียวของแม่ อ่ะ มาเริ่มกันเลยจ้ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ อืม คือแพรรู้สึกว่าตอนนี้ค่ะ เอ่อ พวกคุณทำงานร่วมกับเหล่านางฟ้า แล้วก็จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอ่อ Spiritual Guide ของคุณน่ะ ได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ เอ่อ มันเป็นการแท็กทีมที่แบบโอเคมากๆ เขาดูไม่เหนื่อยเนาะ ตัวคุณมีความแข็งแรงในการทำภารกิจ หรือว่ามีความแบบว่าแข็งแกร่ง เข้มแข็ง มากพอที่จะเดินในเส้นทางชีวิตนี้ของตัวเองแล้วอะในปัจจุบันเนี้ย อืม เขาแบบว่าเขาเห็นว่าคุณแข็งแรงมาก คือแบบว่า คิงดาบอะทุกคนเข้าใจไหม คือแบบว่ามีความแน่วแน่มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็น energy ที่แบบดุดัน เออ แบบว่าไม่เกรงใจใคร <laughs> เออ จะพูดแบบนั้นก็ได้อะนะคะ แต่ไม่เกรงใจใครในที่นี้มันหมายถึงว่าเราอะไม่สะทกสะท้านกับพลังงานลบต่างๆที่เข้ามากระทบ เข้าใจปะ เออ คือเรารู้จักที่จะเซฟตัวเอง แล้วก็รู้จักวิธีเดินหน้าที่เฮลตี้ที่สุด อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรารู้ว่าเราควรจะทำยังไงอะ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด หรือว่ารู้จักการใช้วิธีการทำกระบวนการในการเดินทางในเส้นทางเนี้ย ในเส้นทางชีวิตนี้ หรือว่าเส้นทาง Life Purpose เนี้ย ที่ชาญฉลาด เออ ชาญฉลาดพอที่เราจะไม่เหนื่อย ฉลาดพอที่เราจะไม่เจ็บ ฉลาดพอที่เราจะแบบว่าไม่ต้องถูกใครเอาเปรียบ หรือว่าไม่เปลืองแรงตัวเอง ไม่หักโหมตัวเอง รู้จักการทำงานแบบ healthy แล้วก็เน้นความแบบว่าความชาญฉลาด แล้วก็ความแข็งแรงอะ เออ มีความแกร่งในเส้นทางนี้แล้วอะ เพราะฉะนั้นแพทก็เลยรู้สึกว่าคุณน่ะจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเจ็บปวดอะไร ต่อให้จะเจอใครทำพลังงานลบใส่อะนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นน่ะ คุณก็จะรับรู้ได้อยู่ดีว่าคุณจะได้รับการปกป้องจากเหล่านางฟ้าหรือจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าต่อให้คุณจะรู้สึกว่าฉันน่ะไม่ได้รู้สึกอะไร ฉันไม่ได้รู้สึกเจ็บปวด ฉันไม่ได้เศร้าอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะได้รับ เอ่อ เป็นแรง support เป็นการหนุนหลัง หรือว่าเป็นคล้ายๆกับการกอดโอ๋อะ ทุกครั้งหลังจากที่คุณพบเจอบางสิ่งที่เป็นพลังงานลบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เออ คือเหมือนกับว่าพอคุณเจอบางสิ่งที่เป็นเหมือนพลังงานลบพุ่งเข้ามาสั่นคลอนคุณปุ๊บ ต่อให้คุณจะรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเสียใจไหม หรือว่าคุณจะไหลไปกับสิ่งเหล่านั้นไหมอะ จักรวาลหรือกะ หรือนางฟ้า แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย เออ คนที่ดูแลคุณอยู่อะ พลังงานระดับสูงที่ดูแลคุณอยู่อะไรเงี้ย เขาก็จะกอดโอ๋คุณอยู่ดี <laughs> ในบางครั้งคุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย แกก็เวอร์ ฉันไม่ได้เป็นอะไร เออ คือฉันน่ะแข็งแรงพอที่จะจัดการกับพลังงานลบเหล่านั้นแล้วอะไรเงี้ย เออ รู้จักวิธีการป้องกันตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะฉันน่ะไม่เป็นอะไร อะไรเงี้ย แต่ว่าคุณก็ยังจะรู้สึกว่าพวกเขาอะพยายามดูแลปกป้องเอาอกเอาใจพะเน้าพะนอแบบโอ๋เอ๋เหมือนคุณเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย เออ อยู่ตลอดนะคะ ถ้าใครที่สัมผัสได้ช่วงนี้ก็จะรู้สึกแบบนั้นนะคะ ถ้ายังไม่รู้สึกก็ให้ลองสังเกตดูว่าถ้าตอนไหนที่เราเจอพลังงานลบอะ แล้วหลังจากนั้นอีกแค่นิดนึงอะไรเงี้ย คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังได้รับการปลอบใจหรือการโอ๋เอ๋อะไรสักอย่างอะ เออ จากแบบ จากจักรวาลจากเหล่านางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมเขาอาจจะ <coughs> เขาอาจจะส่งเข้ามาเป็น เอิ่ม เป็นคลิป YouTube อะไรสักอย่าง หรือเป็นเพลงที่มีความหมายดีๆ หรือว่าเป็น เป็นสิ่งที่คุณรับรู้ความรู้สึกได้ด้วยใจอะ เออ มันจะไม่ใช่ มันจะไม่ใช่สิ่งของทางกายภาพที่คุณจับต้องได้ แต่ใจคุณน่ะจะรับรู้ว่าเนี่ยคุณกำลังได้รับการปลอบโยนนะ อืมมันเป็นไปได้ว่าอันนั้นน่ะค่ะ คือคำปลอบใจหรือว่าคำโอ๋เอ๋อะจากเหล่านางฟ้าของคุณที่ดูแลคุณอยู่ อาจจะเป็น Soul Family ที่ไม่ได้ลงมาเกิดด้วยกัน แต่เป็น Soul Family ที่เป็น เอ่อ พลังงาน แล้วเขาลงมาช่วยดูแลคุณ อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็มันทำให้แพรรู้สึกว่าตอนเนี้ยคุณน่ะจะมีความเติมเต็มในตัวเอง คือคุณจะรู้สึกว่าฉันน่ะมันเต็มอิ่มน่ะ มันแบบว่าชีวิตเราในตอนเนี้ยมันสมบูรณ์ เออ คือต่อให้คุณจะเป็นสมมุตินะ สมมุติคุณเป็นสาวโสดที่ไม่มีใครเลย แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แล้วท่าทางดูโดดเดี่ยวอะ เออ แต่ตัวคุณเองอะจะรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตของฉันน่ะสมบูรณ์ ต่อให้คุณจะมีทรัพย์สินทางกายภาพมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีคนในครอบครัวครบถ้วนไหม หรือมีใครเคียงข้างไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของเราตอนเนี้ยมันสมบูรณ์แล้ว อืม เพราะว่าคุณน่ะได้ถูกเติมเต็มความรักจากพวกเขา แล้วยิ่งคุณพัฒนาจิตวิญญาณใช่ไหม ยกระดับ ยก ยกระดับพลังงาน เออ เข้าสู่เส้นทางการพัฒนาจิตวิญญาณอะ ยิ่งคุณสามารถรับรู้พลังงานความรักพวกนั้นจากเหล่านางฟ้า จาก Spiritual Guide จาก Soul Family ที่เรามองไม่เห็นได้มากเท่าไหร่อะ คุณจะยิ่งรู้สึกว่าเนี่ย พวกเขานี่แหละคือครอบครัว พวกเขานี่แหละคือทีม แล้วก็พวกเขานี่แหละคือสิ่งแบบ เติมเต็ม สิ่งยืนยัน สิ่งผลักดัน สิ่งหนุนหลัง ที่ทำให้ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตของเราอะ มันสมบูรณ์แล้ว อืม มันสมบูรณ์แล้วเลยอะ คือเรามีที่พักใจแล้ว คือเรามีแบบ คือเรามีสิ่งที่เรียกว่าบ้านแบบ เป็นบ้านจริงๆ เป็นบ้านทางจิตใจอะ เออ อย่างคนที่เป็น starseed อะ คุณจะเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าเราอยู่บ้านนะ แต่เราอะรู้สึกอยากกลับบ้าน เออ มันงง เพราะว่าตอนเด็กๆอะแพลก็เป็น แพลเหมือนอยู่ดีๆแพลก็รู้สึกว่าอยากกลับบ้านอะ ทั้งๆที่ตอนเนี้ยก็อยู่ที่บ้าน เข้าใจปะ แล้วแพลก็รู้สึกว่า เอ้ย เอาเราก็อยู่บ้านนี่หว่า แต่ก็รู้สึกอยากกลับบ้านแบบไม่มีสาเหตุอะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนเนี้ยคุณน่ะจะไม่รู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว คุณจะไม่รู้สึกว่า มันไม่มี มันคือบ้านในที่นี้ที่แพรพูดอะ มันไม่ใช่บ้านที่เป็นบ้านแบบที่อยู่อาศัยแบบสามมิติอะ มันเป็นบ้านทางความรู้สึกอะ เป็นที่พักใจ เป็นครอบครัวทางจิตใจที่คุณรู้สึกเป็นความอบอุ่น เป็นความแบบอ่อนโยนที่คุณได้รับอย่างไม่มีเงื่อนไขอะ จากคนที่คุณเรียกว่าครอบครัว เออ คุณน่ะได้รับสิ่งเหล่านั้นแล้วจากพลังงาน ที่ดูแลคุณอยู่นะคะ เป็นจักรวาล เป็นนางฟ้า เป็น เอ่อ ครูรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็น เอ่อ spiritual guide อะไรต่างๆ ที่อยู่กับคุณในตอนนี้ เออ เขาอะ ทำให้คุณรู้สึกได้แล้วว่าเนี่ย ฉันน่ะลงตัวแล้ว เนี่ย ตอนนี้แหละ ฉันน่ะอยู่ที่บ้าน ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน แต่ความรู้สึกของ ความอบอุ่น ความผ่อนคลายในใจอะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าฉันน่ะอยู่ที่บ้านตลอดเวลา คุณมีความรู้สึกของการได้รับ การปกป้องดูแล คุ้มครอง เออ อยู่ตลอดเวลา อืม แล้วก็ ด้วยความที่คุณมีพลังงานที่ดี แล้วคุณก็ อืม ได้รับความรักอะ คุณจะรู้สึกได้เอง เพราะฉะนั้นพลังงานที่คุณปล่อยออกมา พอคุณรู้สึกว่าตัวเองอยู่บ้านใช่ไหม คุณก็มีความสุข คุณก็ผ่อนคลาย คุณน่ะจะสามารถสร้างพลังงานบวก ปล่อยพลังงานบวกออกไปจากตัวเองได้อย่างง่ายดายมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณทำอะ มันจะพ่วงติดพลังงานบวกไปด้วย เออ สิ่งที่คุณสร้าง สิ่งที่คุณลงมือทำอะค่ะ พลังงานบวกในตัวคุณน่ะ มันจะถูกใส่ลงไปในนั้น อาจจะเป็นภาพวาด หรือเป็นแค่การเต้น คลิปเต้นลง TikTok อะไรอย่างเงี้ย อืม พลังงานบวกอาจจะถูกใส่เข้าไปในนั้น จะถูกบรรจุเข้าไป ในสิ่งที่คุณทำด้วยนะคะ อืม มันก็จะยิ่งช่วยดึงดูดผู้คนที่มีพลังงานแบบนั้นน่ะเข้ามานะคะ มันรวมไปถึงพลังงานบวกที่ส่งออกไปแล้วมันช่วยฮีลใจชาวบ้านชาวเมืองเขาอะ โดยที่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะ ทำไมเราดูหรือเราเสพแล้วมันถึงรู้สึกดี เข้าใจไหม เออ มันเป็นอย่างนั้น คือเขาก็อธิบายไม่ถูกว่าทำไม แต่เขาอะรู้สึกได้ถึงพลังงานบวก อืม ทุกคนน่ะ ทุกดวงจิตจะรู้สึกได้ถึงพลังงานบวกที่ปล่อยออกมา ที่ถูกส่งผ่านสิ่งของหรือส่งผ่านอะไรต่างๆที่ถูกสร้างด้วยผู้สร้างที่มีพลังงานบวก อืม เข้าใจไหม คือต่อให้ตัวคนที่เป็นร่างกายเนี้ย ที่เป็นจิตมนุษย์อะ ไม่รู้อะ แต่ดวงจิตภายในที่เป็นพลังงานอะ มันรู้นะคะ มันรับรู้ได้เองเป็นปกติธรรมชาติของพลังงานอะ เข้าใจไหม เออ ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ feedback ที่คุณได้รับจากอะไรก็ตามที่คุณสร้างอะค่ะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆตลอดเลยเสมอเลยอะ นั่นน่ะคือผลลัพธ์ของตัวคุณเอง และผลลัพธ์ของการผลักดันหนุนหลังโดยจักรวาลโดยเหล่านางฟ้าของคุณนะคะ อืม เพราะฉะนั้นแบบช่วงเนี้ยก็คือวางใจได้เลยว่าคุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น อะไรที่คุณคาดหวังอะมันก็จะได้มาง่ายๆ หรือบางคนน่ะอาจจะไม่คาดหวังอะไรเลยก็ได้ หมายถึงว่า เออ คุณรู้สึกว่าแบบ เออ เนี่ย ฉันน่ะอยากได้ เอ่อ สมมุติคุณลงคลิป TikTok <chuckles> สมมุตินะง่ายๆ แล้วคุณรู้สึกว่า เออ อยากได้สัก ห้าพัน วิวก็พอแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วคุณก็ไม่ได้คาดหวัง คุณแค่แบบเหมือนคิดแล้วก็ปล่อยไปอะไรเงี้ย แล้วสิ่งเหล่านั้นน่ะ เหมือนพอคุณแบบเผลอๆไปมาดูอีกที อ้าว มันก็ ห้าพัน แล้วอะไรเงี้ย เออ คือคุณจะได้รับมาเอง ด้วยความไม่ต้องคาดหวังแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ของเราอ่ะมันถูกเติมเต็มแล้ว เรามีบ้านในใจอ่ะที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ขาดอะไร ตัวเองไม่ได้ต้องการอะไรอีกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเขาขึ้นมาทั้ง คิงดาบนะคะ แล้วก็ คิงถ้วยขึ้นมาสองรอบแล้ว อืม นั่นหมายความว่าเขามาการันตีความรู้สึกที่แบบว่าเสถียรมากๆอ่ะในตัวคุณ เออ พลังงานที่เสถียร การรักษาระดับความถี่สูงอยู่ตลอดเวลา การปล่อยพลังงานบวก การแบบ เอ่อ ความรักตัวเอง การมองโลกในแง่ดีต่างๆนะคะ การพูดดีคิดดีอะไรอย่างเงี้ย เออ มันแบบ คือคุณสามารถรักษาสิ่งเนี้ยให้อยู่ได้แบบว่าแน่นอนอะ เออ คือมั่นใจได้เลยว่าสิ่งเนี้ยอยู่กับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณน่ะก็จะได้แต่สิ่งที่คู่ควรกับพลังงานของคุณเท่านั้นเลยในช่วงนี้นะคะ อืม การันตีมาด้วย The Sun นะคะ ปิดท้ายว่าชีวิตคุณน่ะสดใสแน่นอน ยิ่งถ้าใครที่อยู่ในเส้นทางแบบ Life Purpose เรียบร้อยแล้วอะ คุณก็จะยิ่งแบบว่า มันจะง่ายอะค่ะ ทุกอย่างอะมันจะง่ายแบบ เออ มันไหลลื่นไปเลย แล้วมันจะง่ายมากๆ คือเส้นทางเดินต่อจากนี้ของคุณน่ะ มันสว่างไสว อืม คุณจะมองเห็นได้เลยว่ามันสว่างไสวนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่แพรบอกเนาะ ใต้สำรับมันเป็นสองถ้วย เขาก็ยิ่งมาย้ำว่าอะไรที่คุณจะได้รับในช่วงนี้มันคือสิ่งที่แมทช์กับพลังงานของคุณนั่นแหละ การได้รับสิ่งดีๆ ได้รับพลังงานดีๆ ได้รับความสุข พบเจออะไรที่สนุกสนาน รวมไปถึงการพบเจอผู้คนดีๆ ที่แบบเออพูดแต่สิ่งดีๆ คิดดีๆกับเรามีความจริงใจอะไรต่างๆอย่างเงี้ย อืม คุณก็จะได้เจอนะคะ ต่อให้ถ้าเป็นเรื่องของคู่อะไรอย่างเงี้ย เออ คุณก็จะได้เจอคนที่ศีลเสมอกัน หรือว่าเป็นเรื่องของเพื่อน เป็นเรื่องของสังคมรอบตัวอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะได้พบเจอแต่แบบคนที่มีพลัง พลังงานแมทช์กับคุณ คนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณ คนที่แบบว่าเชื่อได้เลยว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับคนเหล่าเนี้ยจะปลอดภัยอะ แล้วก็มีแต่พลังงานดีๆให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นี่ก็เป็นสิ่งที่จักรวาลแล้วก็เหล่านางฟ้าอยากบอกกับคุณนะคะ อืม แพรวรับรู้ได้ถึงการปกป้องดูแลด้วยความรักและเงื่อนไขจากพวกเขาที่มีให้คุณนะคะ แล้วก็แพรวสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่ง เอ่อ ความสามารถในการรักษาพลังงานของคุณน่ะ ที่มันเสถียรมากๆอ่ะ คือเหมือนคุณตอนเนี้ยมีเกราะป้องกันตัวเองที่หนาแน่นน่ะ ที่สามารถแบบป้องกันตัวเองจากพลังงานลบได้แบบแน่นอนอะ เออ ไม่มีแบบ ไม่มีผลกระทบ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรจะมาถึงคุณได้เลยนะคะ ในตอนนี้ อืม ก็ขอให้ทุกคนแบบว่าวางใจในเส้นทางของคุณนะคะ ที่คุณจะเดินต่อจากนี้ ต่อให้ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ เป็นการเดินทางทางกายภาพก็ตาม หรือว่าจะเป็นการเดินทางทางจิตวิญญาณต่อไป หรือว่าจะเป็นการทำภารกิจ Life Purpose ภารกิจจิตวิญญาณอะไรของคุณอย่างนี้นะคะ ก็ขอให้วางใจได้เลย แล้วก็รักษาพลังงานดีๆ รักษาความมั่นใจ ความแบบว่าเข้มแข็งแข็งแกร่งของตัวเองอย่างนี้ ต่อไปเรื่อยๆได้ก็จะดีมากเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ